อันดีขึ้นมาละนีนแท่งที่ในตอนที่ right 3ามในตีม <Okay. S 2> ีอยู่3เมลียงกันเนาะหนึ่งก็ล็อกไล่หลัดความหลัดเสียงใส่ที่ในวิด <Dow diagnose melt ática> ีโอนี่กันเนาะสองก็ล็อกไล่ให้วิดีโอเข้าในให้มันปังใส่ขึ้นนั่นขนาดเนาะสามก็ล็อกไล่ลายปืนหลังวิดีโอนี่กันเนาะให้มันเป็นสีเหลืองสีแดงเช่นนั้นขนาดนะเอาคะก็ไม่เอามาถึงเป็นตีล็อกไล่ลายปืนหลังขึ่นในกันเนาะนี่ครับนี่ครับเด็กเข่าที่ไหนปืนหลังหนึ่งนะที่เป็นคิดเป็นคิดหนึ่งกันเนาะเด็กเข่าที่ไหนกันหนึ่งนี่ค่ะเมื่อเตะเขามาอย่าต เขาเคยสีจางหูเขาเคยไล่จางหูก็ตีกเขาเนาะนะครับมันตีไล่ได้ดีขนาดน่ครับนะครับเขาเคยล่มันใหญ่ใ่วิดีโอเรือกเลยก็ไลขนาะนะครับเขาก็อีกเอาอีกออกให้เนนขนาดเนาะนครับเนี่ยเรียกไลจางหูเือกเอาขนานครับมันจะเขาติดสช้ไล่ใงก็เรียกหมายถุงขนาดเนาะนะครับติดเรีกวิดีโอเรียนด้วยะครั ออกะลองไล่สายื้นหลังแค่ทางนั้นยอกเยี่ยมเนาะกำเนิดเขาขึ้นมาในเว้นทางล่องลายไทยวิดีโอขาให้มันปากใสในคาะนี่ครับเด็กเขาตีพิวเตอร์คณะเด็กเขากะเบลก็มาติดตีเนี่ยนี่ครับหลักขึ้นในคาะมันตีเลี้ยงหรือเก่าขนาดนั้นเนี่ยเขาตีออกหมอกขึ้นในก็อยู่ดีตัวจะเก่าขนาดน้องใครให้มันปังใสใครให้มันหรือเลี้ยงหมอกขึ้นในก็เนี่ยขนะพิวเตอร์นี่ครับเป็นสีมันคณะเขาเก็บชี้สิ่งในก็เลือกอาค่ะสีเขียว อันนี speaker, ้จะเป็นสีวีดีโอเยนะนะขึ้นตงขึ้นตตีไหนอไรเลยนะเนาะพอย่างไหนก่อนเตีเขาตีหนนี่ครเงกำเมื้อนะเนาะมือเขาถ่ายวิดีโอนั้นเขามรัดก้างกเลยนะเนาะเขาขึ้นมาหลักใส่ไว้หลังก่อนเลยครับนอกไยใส่มันก่อนเตี๊กเขาตีไหนกันเนาะเดี๊กเขาปก่อนมาเตีกตียังไหม่ครับพอว่าเตีกเคยัดก้านใส่นี่ก็มาเตี๊กตีไหมเนี่ยนะเนาะเตีกตีไนก็อัดใส่กพอเพรารัดยวหนึ่งคอยยานี่ก็เตี๊กขึ้นไปก่อก่น ขึ้นรัดป่อไหมให้นานดินขนาดเนาะรัดกับเป็นคอเป็นคอนขนาดน่ะเพราะเดินรัดที่ดินก็มันจะหนักเขามี้เขาย่ำลืมีขย่ำตัวใจขนาดเนาะเขาก็รัดเป็นคอเป็นคอยก็เกือดขึ้นรัดเกือดขึ้นรัดให้นานดินขนาดนะมันจะหนักเขากถ่ายวิดีโอเสร็จดีๆกันเนาะปักมันเด๋มีเด๋มีก้นน้ำขนาดน่ะถัดรัดอัมจังรัดกันใะ่ไหมขนาดเนาะขึ้นมันรัดใส่ไว้หลังให้หนึ่งก็อะไรอยู่ขนาดเนาะ